สวัสดีครับทุกคนครับแน่วันนี้นะฮะเราอยู่ที่ ชลบุรีฮะ
เปลี่ยนบรรยากาศป่ะ
มา อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เรามาวาดรูปเล่นกันครับ เป็นคอนเทนต์3พี่น้องนะฮะ ก็มีเจเฟเจฟแล้วก็มีตู้เซฟมาด้วยวาดรูปเล่นนะครับที่โซแซนไม่ใช่โซซอลเอาเป็นว่าเราอ่ะจะวาดเป็น
โซซอล
canvas อันเล็กเนาะเป็น750 บาทนะครับ4คน วันนี้ก็เป็น vlog เล่นๆเนาะพักผ่อนบ้างไม่ใช่คอนเทนต์จ๋า ว่าแต่ใส่ไงเนี่ย
มีคนงงแล้วหนึ่งคนคอมเมนต์บอกว่าเมื่อไหร่พี่เจจะเริ่มวาดคะ
ต่อให้ก่อนต่อให้น้องๆก่อนมาดูว่าเฟย์กับเจฟว่าอะไรกันบ้างครับตอนนี้
วันนี้เชฟจะมาทำอาหารอะไร
วันนี้เราทำกะเพราไก่ใส่ไข่ดาวกันนะทุกคน
อืม
อ๋อต้องหยิบเล็บก่อน
อาจจะแบบร่างโครงก่อนก็ได้ทำข้างในก่อนแล้วก็ถ้าเหมือนมันแบบล้นออกมาอะไรแม่เราก็ค่อยแบบทาสีขาวทับรอบๆใช่ค่ะลงสีพื้นด้านหลังก่อนนะคะ
แต่ล่างก่อนเนาะ
อืม
ร้อยแห้งแล้วก็ทำเมฆ
ต่อให้ เพราะว่า
แกจะทำแบบนี้หรือจะทำแบบนี้เป็นวงกลมดีวะ
อ้าว
จะว่าเต็มเต็มเฟรมหรือเป็นวงกลมดี
ถามฉันเหรอ
ส่วนตัวพี่ว่าเป็นวงกลมดีกว่าใช่
เป็นวงกลมแล้วต้องทำไงอ่ะต้องแบบว่าแปะอะไร
ก็ใช่ ก็เอาดินสอลาก
ก็เดี๋ยวเราต้องลงสีน้ำก่อนไอ้ยสีแบบ
เอ
ลองก่อนเกี่ยวปะ
อนี่ เรียนรู้มาแล้ว
เรียกว่าเจิมก่อนเจิมโอเค
เออ
โล่งๆ ให้ใครว่าจะวาดอะไร
วาด cyberpunk เป็น city
ขนาดนั้นเลยเหรอ
cyberpunk
ยากไหม
ไม่ใช่
ยากไหมสัมภาษณ์ตู้เซฟครับว่า
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ด้วยเหรอนี่เป็นรูปนี้นะครับ
จะวาดอะไรดีฮะวาดอะไร
เนื่องจากว่าคอนโดที่กำลังจะย้ายเข้าคอนโด มันแบบว่าเป็นโทนนี้เรารู้สึกว่า
อ่า
วาดสักทีหนึ่งก็น่าจะเอาไปตกแต่งห้องได้ก็เลยเป็นโทนนี้
ล่าง ลงให้เหรอ
เป็น feel แบบ modern art อันนี้เดี๋ยวเราจะวาดเป็น วาดเป็นออโรรา
เออออโรราก็คือปิกาชูตัวออโรราใช่ไหม
ออโรราแบบแสงเหนือแสงเหนือก็คือมันต้องทำให้ paint สีดำทั้งหมดเลยก่อนแล้วค่อยแบบว่าใช้สีรอบๆใช่ใช่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราไปเอาสีกัน
มีการลบเกิดขึ้นไม่ใช่ artist ตัวจริงแล้ว
คุณครูครับมีคนลอกลายครับ
นี่วาดเองหมดเลยนะครับร้านนี้แบบคิดเองทั้งหมดเลย
ใช่อุ้ยนี่เขาโปรอยู่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวคนไม่เห็น คือแบบ
นี่นี่นี่
ไป ไปพี่เฟย์ไปไปไปพี่เฟย์ไปพี่เฟย์ไปไป พี่เฟย์ไปพี่เฟย์ไป
ไปไหน โอ้ยน้องกระดาษน้องแบบ <laughs> น้องตะละลายหายไปแล้ว
คนไปคนมาสักพัก
เฮ้ยมัน
เป็นรู
ซึมซึมวะ อ๋อ
เฮ้ย ซุปเปอร์จิ๋วของเราลงแล้ว
เรานี่แหละคือซุปเปอร์
อุ้ยรู้เลย
วันนี้เราจะมาทำ challenge อะไรกันดี
วันนี้คุณแม่มาเชียร์หนูไหมลูก สวยนะ ลงสีดำได้สวยนะ
เดี๋ยวก็มีคนเอาไปมีมอีก
เออ คอมเมนต์บอกว่า
เมื่อไหร่จะลง
จานสีพี่เฟย์เป็นรูแล้วค่ะ
ใจเย็นนะน้อง สีมันจะต้องได้เป็นสีที่ correctly
เออ ตอนนี้นะคะ ผู้เข้าประกวดท่านที่ 4 ก็คือน้องเจ คุณกิติพิษ
โอ้ชื่อเก่าด้วย
ลงสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราทำอะไร
แล้วก็เสร็จ รอแห้งรอแห้งก่อน
รอแห้งต่อไป สรุปก็คือเฟย์จะวาดเป็นเต็มแผ่นใช่ไหม
เป็นเต็มแผ่น
เพราะว่าอะไร
กลัวไม่คุ้ม <laughs> กลัวแบบว่าไม่ได้ลงสีเยอะเต็มเฟรมอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่า
เออ
เออ ซะหน่อยคอมเมนต์บอกว่าวงกลมน่ารักกว่านะคะ <laughs> ไม่ทันแล้วค่ะ
จากเมื่อกี้นะคะ ก็คืออัปเดตเดฟบอกว่าสีฟ้าพาสเทลไม่พอ
จะลงขาวเพิ่ม แต่ว่าจะลงสีได้มันต้อง swap หน้าก่อน แต่อันนี้คือแป้งเบอร์1แบบ feel เกาหลีเกาใจ
แต่หน้าลอยไปนิดนะ วันนี้มาสไตล์งิ้วแล้วกันเนาะเอาก็ได้
ได้มาใส่งิ้วอะไรงิ้วเออได้เออ อุ้ย
อุ๊ย
ผิดพลาดนิดนึงเราแก้ได้เราแก้ได้เรื่อง
เออเก๋ ซุปเปอร์จิ๋วหมายเลข3ลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่น้อง toosafe มาเชียร์หรือเปล่าคะ
มาครับ แต่ว่าหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นะวันนี้มาช่วยถ่ายให้นะครับ
안녕하십니까 저는 미소입니다 ผสมสีแล้วนะ
ยังเดี๋ยวผสมเอง อุ้ยแรงมากเยอะนะ เยอะนะ
ทุกคนค่ะ
สวัสดีฮะ
มีเกสค่ะ
อันนี้นี่แนะนำตัวจากอะไร สวัสดีครับ ohmkrit จาก Rookie Thailand
โอ้ย
ถามว่ามาเจอกันอย่างเงี้ยได้นัดกันหรือเปล่า ไม่นัดกันเลยไม่นัดกัน
ไม่ได้กันเลย
บังเอิญบังเอิญ
เจอบังเอิญสุดๆเขาทิ้งเขาบอกไม่สวย
คุณตำรวจ มีคนขโมย
อะไรนะ เขาบอกอะไรนะ
เขาทิ้งเขาบอกไม่สวย เอาตาก
อ๋อ
ฟูจิ
กูจิซังเหรอกรรมการคิดว่าไงคะ
ใช่ บอกแล้วว่ามันจะกลายเป็นภูเขาสีฟ้า
ใช่มันกลายเป็นภูเขาจริงเอาตามมาดูผู้ชมทางบ้านจริงๆฮะ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับคุณกิติทำอะไรอยู่คะ สีมีความ natural แท้ natural สุดๆ
ตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้านร่วมโหวตกันได้นะคะว่าใครจะเสร็จก่อนค่ะ
ดูจากผลงานแล้วน่าจะไปทางผู้เข้าประกวดหมายเลข1
หมายเลขหนึ่งแน่นอนแต่ว่าสวยหรือเปล่าอีกเรื่อง
อุ๊ยอันนี้เป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะที่แบบว่ามีเทคนิคพิเศษแบบนี้
ใช่เทคนิคก็คือคนที่ตกรอบอ่ะต้องตายจริงนะ
อุ๊ย
ต้องฆ่าโดนฆ่าจริงทุกคนรู้เปล่าว่าถ้าแพ้คือต้องโดนตายนะถ้าโดนฆ่า
เนื้อเรื่องคุ้นๆมากเลยแล้วโดนยิงตายเลย
โดนยิงตาย
แล้วถ้าชนะจะได้รางวัลปะ
ได้รางวัล
เอ้ยคุ้นๆเนาะ
ก็คือถ้าได้รางวัลเนี่ย จะได้ช่องเฮียเจไปเลย
อุ้ยได้เหรอ เออของตู้เซฟสีน่ารักมากเลย
คนก็น่ารักครับ
เออ
Just wanna be remembered 너의 잔상 속에 살면서 oh yeah I just wanna be with you right now 너의 기억 속에 남아서
ก็ตอนนี้นะฮะลงสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไฮไลท์ต่อ ลงไฮไลท์ที่มันเป็นออโรราขึ้นไปปั๊บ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 ด้วยความที่เขาไม่มีแปรงแบบหัวเล็กอะเราเลยต้องแบบว่า <laughs> จับแบบนี้เพราะว่ามันต้องใช้แปรงที่แบบว่าหัวบานออกอะ
เออใช่
หวาย ใหญ่ไปอยู่ดีว่ะเออขอยืมหน่อยละกัน
มีผู้เข้าประกวดแอบอู้นะคะตอนนี้ โทษนะคะอันนี้คุณแอบอู้หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ขอแอบอู้ก่อนมันตากอยู่มันตากอยู่
ไฮไลท์นี่จะมีอยู่จริงไหมคะ
ใช่เพราะว่าแปรงที่เนี่ยมันเป็นแปรงแบบแปรงใช้รวมมันก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็แนะนำว่าถ้าใครอยากเอา perfect ก็เอาแปรงมาเอง
ใช่
เริ่มใหม่เหรอ
เออ เมื่อกี้มันไม่ได้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เพิ่งจับทางได้ว่าเราต้องลงเป็นสีทีละเม็ดแล้วก็ค่อยปืดเอาเพราะว่ามันไม่มีพู่กันเทพ
นี่เรากำลังลงอะไร
ลงท้องฟ้าให้มันกลางคืนมันต้องเป็นแบบว่าเหมือนเป็น feel แบบเมฆอะ
ฝั่งนี้มันดูไฮไลท์เดี๋ยวให้ดูให้ทุกคนดูฝั่ง เออนี่ค่อยเห็นสีหน่อย สวยแล้วนะเฟย์มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเป็นภูเขายังภูเขายังนี่ฟูจิอะเนี่ยนี่ว่าฟูจิอะเปลี่ยนจากทะเลเป็นฟูจิเลย
แต่มันมีคนเครียดอยู่หนึ่งคนนะเฟย์
งงไปหมดใจเย็นมันเป็น art
คิ้วคือขมวดรวมกันจะไปอยู่หลังหัวแล้ว
มันเป็น art มันเป็น art
ก่อนมาวาดนี่ได้คิดไหมคะว่ามันจะ ขนาดนี้
ไม่คิดเพราะว่าไม่คุ้นเคยกับเขาเรียกว่าอะไรวัสดุอยู่แล้วสีอะคริลิกอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแบบใช้อะไรขนาดไหนก็คือแบบปล่อยใจปล่อยจอย
สรุปแล้วก็คือ
พี่คะทำไงนะคะ อย่างนี้อีกทีหนึ่ง
เราคิดไว้ว่ารูปนี้เราน่าจะเสร็จประมาณกี่โมง
นับหนึ่งน่าจะอีกประมาณชั่วโมงนึง
แล้วก็ final
final พรุ่งนี้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นน่าเสร็จแล้วแหละใกล้แล้วแหละใกล้เทงานแล้ว
อุ้ยทำไมผู้เข้าแข่งขันคนนี้หน้าเสีย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
แต่ต้องบอกว่าของเราเป็นรูปเป็นร่างสุดเลยนะ Miss You So Bad เนี่ย
เฮ้ย
ของเจฟคิดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
40นะประมาณ40 50เลยพี่เฟย์เท่าไหร่
ของเฟย์
พี่เฟย์กี่เปอร์เซ็นต์
ของเฟย์ให้กี่เปอร์เซ็นต์
60%แค่กี่เปอร์เซ็นต์นะขออีกทีอ๋อ40เอาให้กู30แล้ว
40 อันนี้คือเชิญกรรมการพิเศษมาวิจารณ์ผลงาน
ครับเป็นเชฟป้อม
เชฟปุ้ม
เป็น
เจ๊ป้อมเห็นผลงานแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> รู้สึกเป็นกำลังใจให้
มีคนนับศูนย์นะคะ แล้วก็กำลังมาเริ่มอีกรอบนึงกับออโรราเส้นนี้
ไม่ได้ซ้อมมาก่อนก็งี้นะ โอเค
มาพร้อมเดี๋ยว
ลองดู
ต้องว่าใบไม้อีก
ค่ะก่อนแห้งค่ะ
สู้ๆแล้วกันเดี๋ยวไม่ทัน2 ทุ่ม
เราต้องจับปลายยาวกว่านี้เอ้า
นี่ 5 โมงแล้วนะ
นี่คืออะไรเสร็จแล้วเหรอ
ไปหาอะไรกินทำพักใจก่อน
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วจริง
อ้าวเทแล้วเหรอ
เทหนึ่ง
ๆยังไม่เทยังสวยอยู่แต่ขอตากแดดก่อน
อ๋อ
Hey stop 참 무책임해. 왜 자꾸 들었다 놨다 해. 헷갈리게. 친절은 사양할게. 오해하게 하지 말아요 날. Yeah.
ตอนนี้นะคะ อัปเดตโอ้ย
อัปเดตครับ
เป็นรูปเป็นร่างแล
เป็นไง้
ว
โอ้ยคนเหนื่อยเลยนี่ประมาณเท่าไหร่ 90%
90 แล้ว
เหลือดาวต้นไม้แล้วก็ดาวเสร็จละ
อันนี้ของเฟย์สวยแล้ว อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจ๊ะ
90ละเขา90แล้วก็90บ้าง
เออ นักเรียนเอกวิชา A ของห้อง
สวัสดีจ้าประมาณ80
เวอร์90 เถอะ 90 90ได้
5 อ่ะ90 90 90ต่อราคาได้เลยวะ
ตู้เซฟ โอ้ my god
กำลังเครียดมากนะฮะ
ทำไมคะ
แบบว่าตั้งใจเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวสวยเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันสวยเกินไป
สวยเกินเพื่อนเหรอ
ใช่
เรียบร้อย เราใช้เวลากี่นาที รูปของเรา
รูปของเราใช้เวลา 4 ชั่วโมง ในการทำตั้งแต่บ่าย 3ถึง 1 ทุ่มกว่า
ซึ่งทุกคนก็คือหมดแรงแล้วจ้า หมดสภาพจ้า
ไปซื้อแพ็กเกจ
โดนขุดมา
คอบาไหลฉันด้วย ไม่ไหวแล้ว
โอเคครับนี่เป็นคลิปสามพี่น้องแบบว่า
พี่น้องที่ไม่ได้พูดอะไรเลย
เออใช่ส่วนใหญ่ก็คือนั่งวาดรูปกันเพราะว่าตอนนี้สู้กับเสียงเพลงอยู่
โอเค
เพลงดังมากก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสามพี่น้อง vlog มาในวันนี้ก็ชิวๆเนาะ ไปละบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Everything I heard you bad and made you sad. Sorry I was bitter. Lately I've been thinking about you. Made me wanna try and undo everything that hurt you bad and made you sad. Sorry I was bitter. I'm sorry I couldn't be better for you. I'm sorry I couldn't be.